โฟเดนพักยาวหมดสิทธิ์ช่วยซิตี้สี่สัปดาห์ ฟิลโฟเด้นนะครับอาจพลาดช่วยแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเวลาหนึ่งเดือนครึ่งหลังได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างไปรับใช้ทีมชาติในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับ แนวรุกอย่างฟิลโฟเด้นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เกิดอาการบาดเจ็บไส้ติ่งอักเสบในระหว่างเข้าแคมป์ทีมชาติอังกฤษนะครับจนต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและก็ลงช่วยทีมชาติอังกฤษในเกมที่เอาชนะทางด้านยูเครนสองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะครับ โดยล่าสุดทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แถลงว่าฟิลโฟเดนได้เดินทางกลับมาพักฟื้นที่เมืองเชสเตอร์แล้วและยังระบุได้ว่าต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาตัวค่อนข้างนานเลยครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกศึกบิ๊กแมตช์เกมถัดไปในสัปดาห์นี้นะครับ ฟิลโฟเดนจะหมดสิทธิ์ช่วยซิตี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นการตัดจากสโมสรนะครับ ตอนนี้ครับซิตี้เริ่มที่จะ มีโอกาสบาดเจ็บมาค่อนข้างเยอะแล้วผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็จะมีของทางด้านฮาแลนด์นะผมตอนนี้ก็มาที่ฟิลโฟเดนแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลระหว่างโฟเดนกับฮาแลนด์ ใครมีความพร้อมมากกว่ากันนะครับ แต่คาดว่า ทางฝั่งของ เออร์ลิงฮาลันด์นะครับน่าจะกลับมาได้แต่โฟเดนไม่ได้กลับมาไม่ได้ครับเพราะว่าดูทรงแล้วครับน่าจะตามนี้เลยผมระยะเวลาหนึ่งเดือนครับโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆ แฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีความคิดเห็นก็สามารถมีถ้าคนนี้ได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า